สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิมครับขาเฉพาะคุณมั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนนี้วันอาทิตย์มี สอง อี พี ให้ท่านได้ติดตาม อย่าลืมฟังให้ครบถ้วนนะทั้ง สอง อี พี นะ โดยที่ตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง เป็นศึกพรีเมียร์ลีกล้วนๆ สิบดาวสองตัว ลีดกับแมนยูไนเต็ด แล้วก็แมนซิตี้กับแอสตันวิลล่า ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกครับ ลีดกับแมนยูไนเต็ด ในศึกพรีเมียร์ลีกแข่งขันกันตอนสามทุ่มตรง สนนราคาให้แมนยูบุกไปต่ออยู่ที่ครึ่งลูก คู่นี้เพิ่งเจอกันมาสดๆร้อนๆครับ ในบ้านแมนยูนะตกค้างนะ ก็เสมอกันไปสองประตูต่อสอง ลีดนำก่อน สองศูนย์ แมนยูตามตีเสมอ ทันต่อไส้แตกนะ ต่อต้องลูกกว่านะครับ ลูกควบ แต่สุดท้ายทำได้แค่เสมอ ก็มีทั้งเจียนแพ้ มีทั้งเจียนได้ช่วงท้ายเกม แต่สุดท้ายก็จบด้วยการเสมอกันไป สถานการณ์ลีดยังคงเป็นทีมโซนท้ายตารางครับ ดิ้นรนหนีการตกชั้น ในขณะที่แมนยูไนเต็ดยังอยู่ในโซนกลุ่มนำ ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ผลงานห้าเกมหลังสุดของลีดครับ ปรากฏว่าพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่ง ขออภัยครับ ชนะสอง ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง ก็เกมเดียวที่แพ้เป็นการแพ้กับทีมระดับพอๆกันอย่างฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ นั่นเป็นเกมแพ้เป็นการแพ้ที่เสียหายนะ เพราะจริงเกมนั้นเนี่ยลีดควรมีคะแนนนะ เมื่อเทียบกับเกมอื่นๆ ไม่น่ามีดันมีได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการบุกไปเสมอแมนยูอย่างที่บอก หรือก่อนหน้านั้นก็มีเปิดบ้านเสมอเบรนท์ฟอร์ด แต่เอาผลงานโดยรวมช่วงนี้ก็ถือว่าดี ดีเลยเมื่อเทียบกับความเป็นลีดตอนเนี้ย แพ้แค่เกมเดียวถือว่าดี ในแง่การลงทุนกำไรสามเกมขาดทุนเกมครึ่งหักลบกลบหนี้แล้วก็ยืนแดนบวก อย่างน้อยก็ได้ไก่ย่างห้าดาวนะ ตอนนี้ลดราคานะครับ อย่าลืมนะ มีโปรโมทให้ด้วยนะ <laughs> ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ ส่วนแมนยูไนเต็ดแน่นอนครับความเป็นทีมกลุ่มนำฟอร์มดีอยู่แล้วนะ ชนะ สี่เสมอหนึ่ง สี่เกมที่ชนะนั้นก็มาทั้งคาราบาวครับ เอฟ เอ คัพ พรีเมียร์ลีก แต่ในแง่การลงทุนปรากฏว่ากำไรแค่สองเกมครับ ขาดทุนสองเกมครึ่ง หักลบกบหนี้แล้วบาดเจ็บซะงั้น ฟอร์มห้าเกมลงทุนดีครับ ชนะสี่เสมอหนึ่ง แต่ในแง่การลงทุนกลับขาดทุน ในขณะที่ลีดผลงานห้าเกมหลังสุด ก็หยุด อ่า เรียกว่าดีในความเป็นลีดนะ แต่ในแง่การลงทุนทีมเล็กๆแบบนี้ยังกำไรนะ ยังกำไร กำไรดีด้วยนะ เพราะนั้นเกมคู่นี้ถ้าเทียบข้อมูลตรงนี้ลีดเป็นรอง ด้วยอันดับและคะแนนในตารางชื่อชั้นทีม แต่ก็ได้ทรงความเป็นเจ้าบ้าน ผลงานห้าเกมหลังสุดสู้ได้ในความเป็นลีดนะ ในแง่การลงทุนก็สู้ได้ สถิติการเจอกันห้าครั้งหลังสุดแมนยูชนะสามครั้ง ลีดเสมอสองครั้ง ตรงนี้แมนยูดูดีกว่า แต่อย่างน้อยที่สุด มันก็มีเกมที่เสมอได้เกิดขึ้นด้วย เพราะนั้นข้อมูลพื้นฐานครับ แม้จะยังเป็นแมนยูที่ดูดีกว่า แต่ดูแล้วทรงนี้ลีดไม่ได้เป็นรองจน จนแบบแพ้ชัวร์ๆอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนั้นเลย มาดู บรรดาเจ้า ท็อปห้าราย ส่องพูดูแฮนดิแคป วันนี้ในส่วนของราคาพู บอกได้เลยครับ นี่คือบอลสามหน้า บอลสามหน้าชนิดที่ออกช่องเสมอดูเด่นที่สุด เพราะมีเจ้าสี่จากห้ารายปรับราคาลดลงในช่องเสมอ ช่องในบ้านสามจากห้ารายปรับราคาลดลง และก็สามจากห้ารายปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือน นี่คือบอลสามหน้าครับ ย้ำนะบอลสามหน้า ชนิดที่โอกาสเสมอเด่นสุด แฮนดิแคปเป็นราคาแมนยูต่อครึ่งลูก นอกบ้านมาต่อในบ้านครึ่งลูก เลนนี้ในฝากฝั่งบอลต่อ สามรายปรับเพิ่มขึ้น สองรายปรับลดลง ในฝากฝั่งบอลรอง สามรายปรับลดลง สองรายปรับเพิ่มขึ้น เพราะนั้นดูจากพูดูจากแฮนดิแคปแล้ว บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ เกมนี้ ต้องกล้าๆครับ กล้าๆสวนลองลีดครับ เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาว สิบดาวตัวที่หนึ่งใน อี พี หนึ่งนี้ครับ ลองลีดครับ พวกเขาในเมื่อมันเป็นวันสามหน้า พวกเขามีโอกาสกินราคาได้ถึงสองหน้า ทั้งเหลี่ยมชนะที่มีไม่น้อยกว่าแมนยู และโอกาสเสมอที่กินราคาได้เต็ม อยู่กับลีดครับ คู่ต่อมาครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปแมนซิตี้กับแอสตันวิลล่า พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการแข่งขันกันตอนห้าทุ่มครึ่ง เตะเป็นคู่ที่สอง แมนซิตี้ต่อลูกครึ่ง ควบสองขาว แมนซิตี้แน่นอนครับพวกเขาเป็นทีม ทีมรองจ่าฝูง ทีมรองจ่าฝูงที่ต้องพยายาม เก็บคะแนนไล่ทีมนำจ่าฝูงอาร์เซนอลให้ได้ ซึ่งเกมนี้มาอีกแล้วครับความประจวบเหมาะ เพราะคราวที่แล้วอาร์เซนอล แพ้เอเวอร์ตัน แพ้เอเวอร์ตันนะแต่แมนซิตี้ ก็ดันพลาดท่า ไม่สามารถ กระชับ ระยะห่างจากจ่าฝูงได้ น่าเสียดาย เหตุการณ์นั้นเหมือน เอ่อกลับคืนมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นอาร์เซนอลเมื่อคืน เสมอกับ ตัวตึงแห่งพรีเมียร์ลีกเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง ถ้าวันนี้แมนซิตี้ชนะได้อย่างน้อยก็จะขยับเข้าไปอีกสองคะแนน จะทำได้ไหมหรือ เพื่อนรักไม่ทิ้งกัน อาร์เซนอลสะดุดฉันสะดุดด้วย รอบนี้สะดุดอีกฉันต้องสะดุดด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวไปลุยกัน ในขณะที่แอสตันวิลล่าทีมทีมกลางตารางครับ พวกเขาไม่กดดัน เล่นสบายๆแพ้ได้ชนะได้เสมอได้หมด เพราะห่างจากโซนตกชั้นพอสมควรแล้ว นะถือว่าชิลและแน่นอนพวกเขาออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแบบนี้มาเป็นรองบานไทยไถเถือก สิ่งที่ทำได้ก็คือ แผนการเล่นที่จะเน้นไม่แพ้กลับออกไปครับก็รับและโต้ตามสไตล์ ซึ่งแน่นอนครับมันเป็นเกมที่เหนื่อยแน่นอนเจอแมนซิตี้ในบ้านนะ ผลงานห้าเกมหลังสุดของแมนซิตี้ปรากฏว่า พวกเขาชนะสามแพ้สองครับ สองเกมที่แพ้เป็นการแพ้ในเกมเยือน เป็นการแพ้กับแมนยูไนเต็ดหนึ่งเกมและก็ล่าสุดคือการแพ้กับสเปอร์ ซึ่งนั่นก็เป็นการแพ้ตามอาร์เซนอลไงอาร์เซนอลแพ้เอเวอร์ตัน แมนซิตี้ต้องชนะสเปอร์เพื่อจะ ย่น คะแนนให้เหลือสองแต้มคิดดูดิถ้าทำได้อะ ถ้าแมนซิตี้ทำได้วันนั้นชนะสเปอร์อะ วันเนี้ยถ้าแมนซิตี้ชนะได้อีกอะ แซงหน้าได้เลยนะแซงหน้าอาร์เซนอลเลยนะขึ้นไปจ่าฝูงแทนได้เลยนะ น่าเสียดายโอกาสไหม อาร์เซนอลพลาดแล้วนะ แพ้เกมนี้เมื่อคืนก็เสมออีก ดูที่ว่าแมนซิตี้จะยังไงวันนี้ ในแง่การลงทุนก็แน่นอนครับเมื่อมันชนะได้แค่สามเกมก็กำไรสองเจ้าหนึ่งขาดทุนสองห่างลงกลุ่มนี้แล้วก็จับชนนะอย่างน้อยก็จับชนไม่บาดเจ็บ ส่วนแอสตันวิลล่าครับผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสอง สามหนึ่งแพ้สองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แอสตันวิลล่าผลงานประมาณนี้ถือว่าดีแล้ว ไม่หรูหราไปกว่านี้หรอก อย่างน้อยพวกเขาก็มีเกมที่ชนะมีเกมที่เสมอมีเกมที่เก็บแต้มได้ขยับอันดับได้เรื่อยๆแม้ล่าสุดจะแพ้เลสเตอร์ก็ตาม แต่ก็ต้องบอกว่าเลสเตอร์เนี่ยมันคืนฟอร์มแล้วนะ เกมนั้นเนี่ยแอสตันวิลล่าแพ้เลสเตอร์ก็ถือว่าสมเหตุนะเพราะเลสเตอร์เมื่อคืน ก็กดสเปอร์ซะยับเยินเลยนะ เพราะนั้นเลสเตอร์ถ้าคืนฟอร์มแอสตันวิลล่าก็ไม่น่าจะเอาอยู่หรอก ยิ่งเป็นเกมเปิดด้วยเพราะแอสตันวิลล่าก็ใส่แลกกับแลกกับเลสเตอร์เลยแหละเกมนั้นที่แพ้ สองสี่ ล่าสุดอ่ะ แต่เกมนี้แผนการเล่นเปลี่ยนแน่นอนครับแอสตันวิลล่าคงไม่กล้า ไปแลกสวนกับแมนซิตี้หรอกก็คงจะมาเน้นรับแหละ ในแง่การลงทุนกำไรสองเกมขาดทุนสามเกมห่างลบกับนี่แล้วก็ยังบาดเจ็บนะ เพราะนั้นในส่วนนี้บอกเลยครับแมนซิตี้ดูเหนือกว่า ทั้งอันดับทั้งคะแนนในตาราง ทั้งความเป็นเจ้าบ้าน ทั้งชื่อชั้นทีมเกรดบอลทั้งสถานการณ์ที่มันเอื้ออีกครั้ง ที่จะกระชับ กับอาร์เซนอลให้มากขึ้น ผลงานห้าเกมหลังสุดก็ยัง ดูดีแม้จะ มีแพ้แต่นั่นคือแพ้เกมเยือนแต่เกมในบ้านก็ยังหล่อๆเหมือนเดิมนะสำหรับแมนซิตี้ ในแง่การทุนก็ดูดีกว่าแอสตันวิลล่าครับอย่างน้อยก็ไม่ขาดทุน สถิติการเจอกันแมนซิตี้ก็ดูเหนือกว่าครับห้าครั้งหลังสุดแมนซิตี้ชนะสี่ครั้ง เสมอหนึ่งครั้ง เพียงแต่ การชนะของแมนซิตี้ในสี่ครั้งที่ว่าเนี่ย ถ้าไล่ดูแล้วก็น่าหวาดเสียวอยู่ไม่น้อยนะ เพราะมันเป็นการเบียดเอาชนะแอสตันวิลล่าได้สามครั้ง ชนะขาด สองศูนย์ ในแค่ครั้งเดียว เพราะนั้นถ้าเทียบกับราคาต่อเกมนี้ลูกครึ่งควบสองขาว บอลต่อยิงไม่ขาดก็เจ็บตัวได้นะ เพราะนั้นจากข้อมูลข้างต้นนี้แมนซิตี้เหนือกว่าแน่นอนครับ ที่เหลือคงต้องไปลุ้นสกอร์ในเกม อย่างไรก็ตามครับมาส่องพูดูแฮนดิแคปครับบรรดาห้าเจ้าท็อป บรรดาห้าเจ้าท็อปในส่วนของราคาพู ในส่วนของราคาพูอยากบอกว่าไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะครับ ที่เห็นการปรับมีสี่จากห้ารายปรับราคาลดลงในช่องแอสตันวิลล่า ผมถือว่า ไม่ได้แปลกใจอะไรเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า rate มันแตกต่ำมากครับ อย่างช่องเจ้าบ้านแมนซี่นี่ก็ rate ประมาณ หนึ่งจุดสอง เอง ซึ่งน้อยมากซึ่งน้อยมากนะครับขยับ เอ่อ ขึ้นนิดๆหน่อยๆมันก็เป็นลูกศรการปรับราคาแล้ว ช่องทีมเยือนก็เช่นเดียวกันครับพวกเขาไประดับสิบกว่ามันเยอะแล้วอ่ะ สิบกว่านี่ขึ้นขึ้นลงลงนิดหน่อยก็ปรับแล้วเพราะนั้นโดยรวมก็ยังดูว่าแมนซี่เหนือกว่าแหละ นะไอ้ลักษณะพูอ่าลักษณะราคาพูที่ตัวเลขมันสูงๆแบบเนี้ย อ่าถ้าลูกศรไม่ถึงขั้นแบบห้าราย ปรับครบถ้วนเนี่ยก็ยังไม่ถึงขั้นยึดถือได้แต่ถามว่าและไอ้สี่จากห้ารายที่ปรับในช่องแอสตันวิลล่าเนี่ย พอจะ สบายอกสบายใจได้บ้างไหมถ้าใครอยากอยู่แอสตันวิลล่า ก็ได้ครับได้ได้ก็ยังพอได้อยู่ไม่ถึงขั้นจะแบบ เฮ้ยเชื่อไม่ได้เอาซะเลยอะไรเงี้ยคงไม่ขนาดนั้น แต่แฮนดิแคปนี่สำคัญครับ เพราะแฮนดิแคป มันคือราคาลูกครึ่งพ่วงสอง มันฟ้องว่าเจ้ามองเกมนี้ขาดหรือไม่ขาด ซึ่งปรากฏว่าเจ้ามองว่าแมนซี่ยิงแอสตันวิลล่าไม่ขาดนะ เพราะสี่จากห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นในภาคฝั่งบนต่อและสี่จากห้ารายปรับราคาลดลงในภาคฝั่งบนรอง อ้าวแบบนี้ถ้าแฮนดิแคปแบบนี้ แบบนี้ลองหันกลับมาดูพูอีกครั้งเอ้ยเริ่มจะน่าสนใจแล้ว เพราะพู อย่างที่บอกครับตอนแรกไม่น่าสนใจเลยนะในความคิดผมเนี่ยไม่น่าสนใจเลยพูเฉยๆ แต่พอไปดูแฮนดิแคปที่มันปรับแบบนี้ ย้อนกลับมาดูตัวพูเอ้ยจริงๆแล้วมันก็มีสี่จากห้ารายครับเจ้าท็อปเนี่ย ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านนะ และก็สี่จากห้ารายเดียวกันปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือน แบบนี้มันเข้ามันเข้าทางแอสตันวิลล่านะพูกับแฮนดิแคปเนี้ย เพราะนั้น ถ้าอ่านแบบรวมๆกลมๆ เชื่อว่าแมนเชื่อว่าเกมเนี้ยแมนซิตี้จะชนะแอสตันวิลล่าได้ แต่จะไม่ชนะขาดที่ราคาลูกครึ่งครบสอง สวนรองแอสตันวิลล่าครับสวนรองเพื่อสู้ราคาจริงๆเลยตัวเนี้ย สวนรองแอสตันวิลล่าครับการฟันสวนรองแอสตันวิลล่าเพื่อสู้ราคาลูกครึ่งครบสอง เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สองใน อี พี หนึ่ง นี้ครับ เพราะนั้น อี พี หนึ่ง ของบอลโอเควันนี้สิบดาวสองตัวนะ รองทั้งคู่ อย่าลืมไปฟัง อี พี สอง กันด้วย ก็ขอให้เราโชคดีเจอกับบอลโอเคได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ